สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกกุหลาบลูกศรแบบใหม่ สวยๆน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะโดยริบบิ้นกากเพชรใสนะ นี่นะคะ สวยๆน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งกันเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกร เหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW เป็นกากเพชรใสเบอร์ 2 เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 40 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 10 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกัน ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง 4 เส้น แล้วก็จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านนอกทั้ง 4 เส้นนะ เส้นที่ 1 สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 สวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 เปิดออก ดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง 4 ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้ง 4 ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง 4 ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นโค้งไปด้านหลัง แล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวย เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐาน จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง 4 เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3แล้วก็เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4เส้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะ จับหมุนนะ แล้วลีก็จะให้นับตรงฐานนะคะของเส้นที่4เราจะนับมา4ช่องนะ1 2 3แล้วก็4นี่นะคะ จับริบบิ้นหมุนมาพร้อมกันเลย แบบนี้นะก็จะชน1รอบพอดีนะคะเสร็จแล้วจับริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมาก่อนจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงช่องที่4ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ จะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง จะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้จับริบบิ้นพับมาฝั่งด้านซ้ายขยับมาตรงปลายแล้วก็สอดเข้าไปในตัวกลีบดอกนี้เลยนะคะ ริบบิ้นจะออกด้านบนนะ แบบนี้นะคะ ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันนะ ลีก็จะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายแล้วก็สอดลงไปตรงฐานนะคะให้สวมเอากลีบนี้นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะ ใช้ตัวช่วยนิดนึงนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะ ของลีจะตัดให้เสมอตรงฐานนะ แบบนี้นะคะ ทั้ง4ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยงามน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกกุหลาบลูกศรแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ